บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนเมษายนในหัวข้อเรื่อง หลักฐานที่ดีที่สุด และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม กิจการบทที่สอง ข้อ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก นะครับ พระธรรมกิจการบทที่สอง ข้อ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีใจกล้าที่จะกล่าวแก่ท่านทั้งหลายถึงดาวิดบรรพบุรุษของเราว่า ท่านสิ้นพระชนม์แล้วฝังไว้และอุโมงค์ฝังศพของท่านยังอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ และทราบว่าพระเจ้าตรัสสัญญาไว้แก่ท่าน ด้วยพระปฏิญาณว่า พระองค์จะทรงประทานผู้หนึ่ง ในวงตระกูลของท่านให้ประทับบนพระที่นั่งของท่าน กษัตริย์ดาวิด ก็ทรงล่วงรู้เหตุการณ์นี้ก่อน จึงทรงกล่าวถึงการคืนพระชนของพระคริสต์ว่า พระเจ้าไม่ได้ทรงละพระองค์ไว้ในแดนคนตาย ทั้งพระมังสะของพระองค์ก็ไม่เปื่อยเน่าไป พระเยซูนี้พระเจ้าได้ทรงบันดาลให้คืนพระชนแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นพยานในข้อนี้ เหตุฉะนั้นเมื่อทรงเชิดชูพระองค์ขึ้นอยู่ที่พระหัตถ์เบื้องขวาของพระเจ้า และครั้นพระองค์ได้ทรงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระบิดาตามพระสัญญา พระองค์ได้ทรงเทฤทธิเดชนี้ลงมา ดังที่ท่านทั้งหลายได้ยินและเห็นแล้ว เหตุว่า ท่านดาวิดไม่ได้ขึ้นไปยังสวรรค์แต่ท่านได้กล่าวว่า พระเจ้าตรัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่า จงนั่งขวามือของเรา จนกว่าเราจะกระทำให้ศัตรูของเจ้าอยู่ใต้เท้าเจ้า เหตุฉะนั้นในพงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งปวงทราบแน่นอนว่าพระเจ้า ได้ทรงยกพระเยซูนี้ซึ่งท่านทั้งหลายได้ตรึงไว้ที่กางเขนนั้น ทรงตั้งขึ้น ให้เป็นทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นพระคริสต์ คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมกิจการบทที่สองข้อสามสิบสี่ถึงสามสิบห้า เมื่อเปโตรเทศนาในวันเพนเทคอสต์ท่านได้ยกพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบข้อที่หนึ่ง ซึ่งกล่าวว่าพระเจ้าตรัสกับพระองค์ผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่าจงนั่งที่ข้างขวาของเราจนกว่าเราจะกระทำให้ศัตรูของเจ้าเป็นแท่นรองเท้าของเจ้า ในหนังสืออธิบายพระธรรมสดุดีเล่มที่สามของเจมส์มอนโกเมอรีบอยส์ เขาตั้งข้อสังเกตว่าพระวจนะข้อนี้ถูกอ้างอิงโดยตรง หรือกล่าวเป็นใน อย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด ครั้ง ทำให้เป็นข้อพระคัมภีร์จากพันธสัญญาเดิมที่มีผู้ยกมากล่าวถึงมากที่สุดในพันธสัญญาใหม่ เปโตรน่าจะอยู่ในกลุ่มผู้ฟังเมื่อพระเยซูทรงอ้างบทสดุดีนี้ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สี่สิบสี่ เมื่อพระองค์ทรงท้าทายความเข้าใจของพวกฟาริสีเกี่ยวกับพระเมสสิยา ในขณะที่พระคริสต์ทรงเป็นเชื้อสายของดาวิดด้วยเหตุนี้พระองค์จึงเป็นมนุษย์และยังทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของดาวิดด้วยกล่าวคือ พระองค์เองทรงเป็นพระเจ้า การที่เปโตรรู้แน่ว่าพระเยซูผู้เป็นขึ้นจากความตาย และได้ทรงถูกยกขึ้นประทับเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดา ท่านจึงประกาศว่าพระคริสต์ทรงเป็นทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระคริสต์หรือพระเมสสิยานี่คือข่าวสารที่ผู้เชื่อในพระเยซูประกาศในวันอีสเตอร์และในทุกๆวันนะครับ คุณผู้ฟังครับ ลีเป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อในพระเจ้าและไม่เชื่อเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซู แต่ลีเป็นนักข่าว ที่วิเคราะห์ข้อมูล เมื่อภรรยาของลีเชื่อในพระเยซู เขาจึงตัดสินใจศึกษาความเชื่อใหม่ของเธอด้วยตนเอง หลังจากค้นคว้าอยู่สองปีเขาก็ยอมจำนนโดยเชื่อในพระเจ้า ในการฟื้นคืนพระชนม์และเชื่อในพระคริสต์ คุณผู้ฟังครับ การเปลี่ยนแปลงในตัวเขานั้นเห็นได้อย่างชัดเจน ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นลูกสาววัยห้าขวบพูดกับภรรยาของเขาว่าแม่คะ หนูอยากให้พระเจ้าทำให้หนูในสิ่งที่ทำให้พ่อ และลูกสาวของลีสโตรเบล ก็เชื่อในพระเยซู คุณผู้ฟังครับ หลายคนปฏิเสธที่จะเชื่อเรื่องการคืนพระชน แต่บรรดาพยานที่น่านับถือได้เห็นพระเยซูผู้ทรงเป็นขึ้น หนึ่งในนั้นคืออัครทูตเปโตรซึ่งกล่าวกับฝูงชนว่ากษัตริย์ดาวิดสิ้นพระชนม์และถูกฝังไว้อย่างแน่นอน จากนั้นเปโตรชี้ไปที่คำพยากรณ์ของดาวิด ซึ่งกล่าวว่ากษัตริย์ดาวิดทรงกล่าวถึงการคืนพระชนม์ของพระคริสต์ เปโตรสรุปว่าพระเยซูนี้พระเจ้าได้ทรงบันดาลให้คืนพระชนม์แล้วข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นพยานในข้อนี้นะครับ หลักฐานที่ดีที่สุดในเรื่องการคืนพระชนม์คือชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของบรรดาพยานผู้เห็นเหตุการณ์ ซึ่งรวมทั้งเปโตรด้วย ขณะทรงถูกตรึงกางเขนนั้น เหล่าสาวกก็พากันไปซ่อนตัวอันที่จริงแล้วเปโตรได้ปฏิเสธพระคริสต์ ครั้นเมื่อเขาได้เห็นพระเยซูทรงพระชนอยู่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป พวกเขาเริ่มแบ่งปันความจริงอย่างกล้าหาญในเรื่องความหวังเดียวที่ยิ่งใหญ่ของโลกนี้ นั่นก็คือพระคริสต์ผู้ทรงฟื้นคืนพระชนม์ คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า คุณเชื่อในเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูอย่างไร และความเชื่อนั้นส่งผลต่อชีวิตคุณอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์เหลือเกินในความจริงเรื่องการเป็นขึ้นของพระเยซู ซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตและ ประทานความหวังที่แท้จริงให้แก่ข้าพระองค์และทุกคนบนโลกนี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการ ติดต่อมายังสำนักงานภารกิจมานาประจำวัน ผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองชัดเจนส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และ สอบถามผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก นะครับและทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ไม่มีใครดีที่สุด เพราะว่ามนุษย์เป็นคนบาป ภายใต้คำแช่งสาป ความบาปที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า ค่าจ้างของความบาป คือความพินาศชั่วนิรันดร์ ของประทานจากสวรรค์ ช่วยไถ่โทษท่านพ้นจากความตาย คือพระเยซู สละชีวิตพระองค์เป็นไปตามพระประสงค์ขององค์พระบิดา เสด็จจากสวรรค์ เบื้องบนพระองค์ลงมากำเนิดใน โลกาเพื่อช่วยคนทรงช่วยทุกชีวิตพระเยซูยอมทุกข์ทน แบกบาปท่วมทนยอมสิ้นพระชนบนกางเขนผ่านไปถึงวันที่สามพระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายมีชัยเหนือบาปทั้งหลายชนะความตายฟื้นคืนพระชน ชีวิตจะดีที่สุด ถ้าหากมนุษย์ชนะความบาป พ้นจากคำแช่งสาป พ้นจากความตายสู่นิรันดร์ คือพระเยซู สละชีวิตพระองค์เป็นไปตามพระประสงค์ขององค์พระบิดา เสด็จจากสวรรค์ เบื้องบนพระองค์ลงมากำเนิดในโลกาเพื่อช่วยคนทรงช่วยทุกชีวิตพระเยซูยอมทุกข์ทน แบกบาปท่วมทนยอมสิ้นพระชนบนกางเขนผ่านไปถึงวันที่สามพระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายมีชัยเหนือบาปทั้งหลายชนะความตายฟื้นคืนพระชน ชีวิตที่ดีที่สุด ถ้าหากมนุษย์ชนะความบาป พ้นจากคำแช่งสาป พ้นจากความตายสู่นิรันดร์ ของประทานจากสวรรค์ ช่วยไถ่โทษท่านคือองค์พระคริสต์ ชนะบาปในชีวิต เปิดหัวใจให้พระคริสต์ครอบครอง ทาราทารารา โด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 